บทเรียนจากอเมริกา แก้กฎหมายควบคุมอาคาร เพื่อให้สร้างบนที่ดินขนาดเล็กในเมืองได้มากขึ้น พวกเราก็ทราบกันดีนะครับว่าทรัพยากรที่ดินในเมือง โดยเฉพาะยิ่งมหานครใหญ่ในโลก เป็นทรัพยากรที่ขาดแคลนมากครับ มันส่งผลให้ราคาที่ดินแพง และก็แน่นอนครับว่าพอราคาที่ดินแพงมันก็ถูกซอยย่อยลงให้มีแปลงขนาดเล็ก เพื่อให้อยู่ในราคาที่คนสามารถซื้อไปสร้างบ้าน ซื้อไปสร้างอาคารได้นะครับ แต่การซอยแปลงที่ดินในเมืองให้มีขนาดเล็กลง ก็มีผลต่อกฎหมายควบคุมอาคารครับ มีปัญหาตามมาเลยว่าไม่สามารถสร้างอาคารบางประเภท หรือว่าสร้างแล้วก็ไม่คุ้มค่าครับ เพราะว่ามีกฎหมายต่างๆ ที่เป็นกฎหมายอาคารกฎหมายผังเมือง เพื่อความปลอดภัยสาธารณะเนี่ยครับ แต่ถูกออกแบบหรือถูกออกกฎหมายให้สอดคล้องกับแปลงที่ดินขนาดใหญ่เป็นหลักนะครับ พอเป็นแปลงขนาดเล็กในเขตเมืองแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะพัฒนาหรือสร้างอาคารได้ให้สมกับมูลค่าของที่ดินในเมืองที่มีราคาแพง และแน่นอนครับเมืองมันมีพลวัตเมื่อมีเทคโนโลยีต่างๆที่สามารถรักษาความปลอดภัยหรือมีความปลอดภัยสาธารณะที่ดีมากขึ้น เขาก็สามารถปรับแก้กฎหมายต่างๆที่ผูกติดกับการเป็นที่ดินขนาดใหญ่หรือต้องใช้พื้นที่เยอะๆให้มีขนาดเล็กลงได้เพื่อให้สอดคล้องกับการใช้ประโยชน์ที่ดินและก็ขนาดที่ดินในเมืองนะครับ นี่คือบทเรียนจากประเทศอเมริกาครับ เขาได้แก้กฎหมายควบคุมอาคารอันหนึ่ง เพื่อให้สามารถสร้างอาคารที่อยู่อาศัยได้จำนวนยูนิตมากพอกับราคาที่ดินในเขตเมืองที่มีราคาแพงได้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับเป็นข่าวเล็กๆ แต่เป็นข่าวใหญ่ในเมืองออสตินมลรัฐเท็กซัสของประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เมืองนี้ได้มีการแก้ไขกฎหมายอาคารของเขา แล้วก็มีอีกหลายเมืองในประเทศอเมริกานะครับ เพราะว่ากฎหมายเดิมครับเขาบอกว่าอาคารชุดพักอาศัย หรือว่าอาคารอยู่อาศัยรวมที่มีความสูงตั้งแต่ 3 ชั้นขึ้นไปนะครับ จะต้องมีบันไดหนีไฟอย่างน้อย 2 จุด เพื่อความปลอดภัยครับ จะได้อพยพได้ทันนะครับ มีทางลงมากกว่า 1 ทาง แต่ว่าข้อกำหนดแบบนี้ครับมันเหมาะกับแปลงที่ดินขนาดใหญ่ที่สามารถสร้างอาคารได้ขนาดใหญ่ ชั้นหนึ่งมีได้หลายยูนิต เป็น 10 กว่ายูนิตขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีทางขึ้นลงหรือบันไดหนีไฟ 2 ทางก็ยังพอจะคุ้มกับ จำนวนที่ที่ขายได้คือจำนวนห้องแล้วก็พื้นที่ขายที่มากหน่อยนะครับ จะมีบันได 2 บันไดก็ไม่เป็นปัญหา แต่ว่าที่ดินในเขตเมืองออสตินและหลายๆเมืองใหญ่ของประเทศอเมริกาครับ มันถูกซอยย่อยให้มีขนาดเล็กลงค่อนข้างมาก ทำให้กฎหมายที่บอกว่าสูง 3 ชั้นขึ้นไปและก็มีหลายยูนิตเนี่ยนะครับ จะต้องมีบันได 2 บันไดเนี่ยมันไม่คุ้มเลยครับ ไม่คุ้มต่อการลงทุนของเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่าที่ดินในเมืองไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้น เมืองออสตินครับเขาได้แก้กฎหมายควบคุมอาคารของเขา เขาอนุญาตให้สร้างอาคารพักอาศัยที่สูงไม่เกิน 6 ชั้นนะครับ โดยให้เหลือบันไดเพียงแค่ 1 จุดก็เพียงพอแล้วนะครับ การมีบันไดเพียง 1 จุดเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าเขาก็วางบันไดเนี่ยไว้ตรงกลางของอาคาร แล้วก็ทำหน้าที่เป็นโถงทางเข้านะครับ เพราะฉะนั้นอาคารก็ถูกแบ่งออกเป็น 2 ปีก แล้วก็แก้ปัญหาจากเดิมครับ เพราะการออกแบบแบบเดิมที่มีบันได 2 บันไดตามกฎหมายนะครับ เขาก็จะออกแบบบันไดให้อยู่หัวกับท้าย แล้วก็มีทางเดินอยู่ตรงกลาง เรียกว่า Double Load Corridor แบบนี้ครับเปลืองพื้นที่ค่อนข้างมาก ตามภาพที่เห็นอยู่บนจอก็คือภาพซ้ายมือนะครับ ท่านจะเห็นว่ามีบันไดหัวท้ายนะครับ แล้วก็มีทางเดินอยู่ตรงกลาง แจกออกไปยังสองข้างที่เป็นห้องพักอาศัยหรือว่ายูนิตพักอาศัยนะครับ แบบนี้เนี่ยนะครับจะเสียพื้นที่ที่เป็นบันไดและทางเดินไปถึงตั้งแต่ 13 ถึง 30% ของพื้นที่อาคารทั้งหมด เหลือพื้นที่ที่เป็นยูนิตหรือห้องพักเพียงแค่ 70 ถึง 87% เท่านั้นแล้วแต่การออกแบบนะครับ ก็เสียพื้นที่ไปค่อนข้างมากกับพื้นที่ที่ขายไม่ได้และพักอาศัยไม่ได้นะครับ เป็นทางเดินกับทางหนีไฟ แต่ตามกฎหมายใหม่ครับที่บอกว่าสามารถจะมีบันไดตรงกลางเพียงอันเดียวได้นะครับ จะเสียพื้นที่บันไดและพื้นที่ส่วนกลางไปเพียง 5% เท่านั้นครับ แต่จะเป็นยูนิตพักอาศัยถึง 95% เลยทีเดียว แบบนี้ครับเขาคำนวณไว้แล้วว่าจะสามารถสร้างอาคารอยู่อาศัยที่เป็นอาคารชุดนะครับ 3-6 ชั้น เป็นอพาร์ตเมนต์ในเขตเมืองได้ครับ เพราะว่าแบบนี้ต้องการที่ดินเล็กที่สุดนะครับ แค่ประมาณ 4,400 ตารางฟุต แปลงเป็นหน่วยที่พวกเราคุ้นเคยก็เพียงแค่ 100 ตารางวาหรือ 1 งาน ก็สามารถสร้างอพาร์ตเมนต์ได้แล้วนะครับ และถ้าพูดถึงผลต่อการออกแบบแล้วก็คุณภาพของที่อยู่อาศัยครับ ตามกฎหมายเดิมที่มีบันไดหัวท้าย และมีทางเดินอยู่ตรงกลางแจกออกไปสองข้างเนี่ย ท่านจะมีส่วนที่ติดด้านนอกเพียงด้านเดียวครับ ก็คือระเบียงด้านที่อยู่นอกอาคารเท่านั้น เพราะอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทางเดินด้านหน้าที่หันหน้าเข้าหาประตูของห้องฝั่งตรงข้าม แต่ว่าถ้ามีบันไดอยู่ตรงกลางเพียงบันไดเดียวครับ จะสามารถทำให้แต่ละห้องเนี่ยมีส่วนที่ติดด้านนอกได้ถึง2ด้านทีเดียว ท่านสามารถมีระเบียงและหน้าต่างได้ถึง2ข้างของแต่ละยูนิต เพราะฉะนั้นจะได้รับแสงธรรมชาติที่ดีกว่า อากาศถ่ายเทดีกว่า บรรยากาศมีความเป็นมิตรและชุมชนแน่นแฟ้นกว่าตึกใหญ่นะครับ นอกจากนี้ครับ รูปแบบของอาคารที่มีขนาดเล็กลง เนื่องจากสามารถสร้างบนแปลงที่ดินที่มีขนาดเล็กลงกว่าเดิมได้ค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบก็จะมีลักษณะคล้ายกับบ้านเดี่ยวหรือทาวน์โฮมที่อยู่ในเขตเมืองเหมือนๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นรูปร่างหน้าตาก็จะไม่ดูใหญ่เทอะทะแล้วก็แปลกแยกแต่อย่างใด แต่ถามว่าทำไม ประเทศที่เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยมากๆอย่างประเทศอเมริกาเนี่ยจึงยอมเปลี่ยนกฎหมายเพราะว่าแน่นอนว่ากฎหมายเดิมที่มีบันไดหนีไฟสองข้างก็วางมาจากเรื่องของ Public Safety เรื่องของความปลอดภัยสาธารณะในยามเกิดเหตุฉุกเฉินในยามไฟไหม้เป็นหลักนะครับก็บอกว่าเขาสามารถแก้มาเหลือบันไดเดียวได้เพราะว่าเทคนิคการก่อสร้างและวัสดุในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีวัสดุกันไฟวัสดุทนไฟที่ดีกว่าเดิมตามที่เคยออกกฎหมายบันไดสองข้างมากมายแล้วนะครับแล้วก็ยังมีระบบสปริงเกอร์สัญญาณเตือนไฟและอื่นๆที่มีมาตรฐานใหม่ที่ทำให้มีความปลอดภัยสูงขึ้นแล้วก็ไม่ต้องการบันไดสองข้างอีกต่อไปแล้วนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีผลดีต่อเศรษฐกิจส่วนรวมแล้วก็การพัฒนาเมืองด้วยนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าพอเสียพื้นที่ส่วนกลางไปน้อยลงนะครับเสียเพียงแค่ 5% เพราะฉะนั้นค่าก่อสร้างแล้วก็ราคาขายของที่อยู่อาศัยในเขตเมืองก็จะถูกลงตามไปด้วยเพราะคุณสามารถขายพื้นที่ได้ถึง 95% ของการก่อสร้างทั้งหมดนะครับก็เหมาะกับกลุ่มคนทำงานครอบครัวขนาดเล็กและผู้ที่ต้องการที่อยู่อาศัยภายในเมืองที่ตอนนี้ราคาที่อยู่อาศัยในเมืองแพงมากส่วนหนึ่งก็เพราะกฎหมายเดิมต้องการความปลอดภัยและต้องการพื้นที่ส่วนกลางเป็นจำนวนมากประเด็นต่อมาครับที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกก็คือว่าขนาดแปลงที่ดินในเมืองมันมีขนาดเล็กครับ เพราะฉะนั้นการที่สามารถสร้างอาคารที่คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยที่ดีในเมืองได้ก็จะทำให้การสูญเสียที่ดินหรือปัญหาที่ดินว่างเปล่าที่ดินรกร้างไม่ถูกใช้งานเนื่องจากทำอะไรก็ไม่คุ้มค่าเนี่ยมันหายไปด้วยนะครับซึ่งก็จะช่วยทำให้พื้นที่ดินรกร้างหรือที่ดินที่ไม่ถูกใช้งานอย่างคุ้มค่าในเขตเมืองเนื่องจากมีขนาดเล็กไม่สอดคล้องกับกฎหมายอาคารที่จะรื้อของเดิมไปแล้วสร้างใหม่ขึ้นมาแล้วคุ้มค่าคุ้มราคากับที่ดินขนาดเล็กนั้นสามารถที่เอากลับมาใช้งานอย่างคุ้มค่าเพราะกฎหมายที่เคยเป็นอุปสรรคเนี่ยได้ถูกปลดล็อกไปแล้วนะครับ ท่านอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะเขาละเลยเรื่องของกฎหมายที่เป็นเรื่องของความปลอดภัยเพื่อพัฒนาเมืองเพื่อเศรษฐกิจเลยเหรอคำตอบคือไม่ใช่ครับเขาได้พิจารณาแล้วครับว่ากฎหมายเดิมออกมาบนฐานของเทคโนโลยีและวัสดุในยุคเดิมครับแต่วันนี้วัสดุทนไฟมากขึ้นเทคโนโลยีในการดับเพลิงด้วยสปริงเกอร์การตรวจจับเพลิงไหม้และการอพยพหนีไฟดีขึ้นมากแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อดีขึ้นมันควรจะนำมาสู่การปรับแก้กฎหมายให้สามารถที่จะใช้พื้นที่ดินและก็เศรษฐกิจในการพัฒนาที่ดินได้คุ้มค่ามากขึ้นนั่นเอง เราควรจะดูเป็นบทเรียนครับกฎหมายของประเทศไทยเก่าๆทั้งหลายทุกประเด็นนะครับกฎหมายจราจรกฎหมายและอื่นๆอีกมากมายที่เป็นกฎหมายเก่าเราควรจะมาสังคายนากันอีกครั้งว่าเทคโนโลยีปัจจุบันไปถึงไหนแล้วและเราควรจะปรับปรุงแก้ไขปรับเปลี่ยนกฎหมายเดิมให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือไม่อย่างไร วันนี้ก็ล่ำลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ